สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนะครับ คลิปแนวทางจีนภาคบ่ายครับ จีนภาคบ่าย จีนเมื่อเช้า จีนเมื่อเช้าทะโลโททิมนะขออภัยครับ มาลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันนะครับ บ่ายเพื่อเปิดที่ 71002 ครับ เปิดที่บวกนะครับ คิดที่บวกเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าลงลบเบาๆนะครับ จับที่บวกเนาะ จีนบ่ายเด่นสุดศูนย์ครับเด่นสุดศูนย์ขาลุดขาวิ่งจัดศูนย์ครับขาลุดขาวิ่งจัดศูนย์ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็ช่องทางการสนับสนุนครับง่ายๆครับ แค่ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ รบกวนอย่ากดข้ามเลยเนาะดูให้ด้วยครับ จีนศูนย์นะครับเป็นศูนย์ 30 22 30 22 80 72แล้วก็90 82 90 82อันนี้กี่หาง5หางครึ่ง เดี๋ยวดูอีกตัวนึงครับ ดูอีกตัวนึงขอดูอีกตัวละแป๊บนึง เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร2 2 2 2 2 8 2ไปแล้ว7 2ไปแล้ว เมื่อเช้าเบิ้ลเมื่อเช้าเบิ้ล77 77ตามอะไร77ตามอะไร22พอแค่นี้เนี่ย5หางครึ่งพอ <laughs> 100มา0ครับ100มา0เนาะก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับจีนภาคบ่ายนะครับ เมื่อเช้าเด่นยังไม่มาเจาะยังไม่มาก็ เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะไปเล่นที่มันเจาะที่มันเดินก่อนแล้วกันครับอาทิตย์นี้จีนเด่นมาเช้าบ่าย เช้าบ่าย จีนเด่นเพิ่งหลุดเมื่อวานบ่ายนะ เด่นเพิ่งจะหลุดไปนะครับเด่นจีนเนี่ย ก็วันนี้ยังไม่มายังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม